สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการใช้โปรแกรม Dev C plus plus นะคะ สอนวิธีการแสดงชื่อหรือโชว์ชื่อค่ะ อย่างแรกเราก็เข้ามาที่โปรแกรม Dev C plus plus ค่ะ พอเราเข้ามาแล้วเราต้องการหน้ากระดาษเราต้องไปที่ไฟล์ค่ะ แล้วก็ New แล้วก็เลือกบรรทัดแรกสุดค่ะ หรือไม่เราก็สามารถกดไปที่ Control N ก็ได้ค่ะ มันเป็นคีย์ลัด แล้วเราก็เริ่มพิมพ์ Sharp Include ค่ะ บรรทัดต่อมาค่ะ เราพิมพ์คำว่า void main ค่ะ แล้วก็ลงมาอีกบรรทัดหนึ่งเราพิมพ์ปิดกาเปิดค่ะ แล้วก็เว้นหนึ่งบรรทัดนะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า printf ค่ะ แล้วก็ชื่อที่เราต้องการที่จะแสดงค่ะ อย่างเช่น hello world ค่ะ แล้วก็สับต้องการที่จะเว้นบรรทัดต้องพิมพ์คำว่า backslash n ค่ะ แล้วก็ปิดท้ายด้วย semicolon ค่ะ แล้วก็กดลงมา enter หนึ่งครั้ง แล้วก็พิมพ์คำว่า printf เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เป็นชื่อของเราอะค่ะ ที่เราต้องการที่จะพิมพ์ค่ะ แล้วก็ตามด้วย semicolon ค่ะ แล้วก็พิมพ์คำว่า getch ค่ะ เพื่อจบบรรทัดสุดท้ายค่ะ แล้วเราก็ไปเซฟค่ะ กดไฟล์ค่ะ แล้วก็ save as แล้วเราก็ไปที่ที่เราต้องการที่จะเซฟนะคะ แล้วนามสกุลของมันต้องเป็น c source file ค่ะ แล้วก็ ลองกดรันค่ะ ก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ ก็วันนี้ก็ขอ สอนการแสดงชื่อเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ